ขณะที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ออกประกาศรักษาตัวผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ในโรงพยาบาลสองรายที่ติดเชื้อมาจากสนามมวยแต่อาการดีขึ้นครับขอให้ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ไม่ต้องกังวลมีการดูแลตามมาตรการด้วยความเรียบร้อย คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ออกประกาศเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันนี้เพื่อแจ้งให้ประชาชนรับทราบขณะที่โรงพยาบาลได้รับผู้ป่วยโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้ามารักษาเพิ่มอีกหนึ่งรายรวมเป็นสองรายรายที่หนึ่งเป็นผู้ป่วยชายอายุ สามสิบสอง ปีส่วนรายที่สองเป็นผู้ป่วยชายอายุ ยี่สิบห้า ปีทั้งคู่มีประวัติสัมผัสผู้ติดเชื้อเชื่อมโยงกับสนามมวยปัจจุบันผู้ป่วยทั้งสองได้รับการรักษาอยู่ในห้องแยกความดันลบ สำหรับผู้ป่วยติดเชื้อทางเดินหายใจในตึกที่ดูแลผู้ป่วยติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะและไม่ได้ปะปนกันกับผู้ป่วยรายอื่นๆอาการของผู้ป่วยขณะนี้โดยทั่วไปดีไข้ได้ลดลงแล้วรับไว้รักษาตัวในโรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการและควบคุมการแพร่กระจายของโรคในชุมชนเนื่องจากโรงพยาบาลตระหนักถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยและผู้มาใช้บริการตลอดจนบุคลากรทางการแพทย์ทุกคนจึงได้เฝ้าระวังและติดตามผู้ที่มีโอกาสสัมผัสกับผู้ป่วยรายดังกล่าวและได้ดำเนินการตามขั้นตอนเป็นที่เรียบร้อยพร้อมทั้งขอให้เชื่อมั่นว่าจะรักษาอาการของผู้ป่วยให้หายเป็นปกติโดยเร็วที่สุดและขอขอบพระคุณทุกกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาลรวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ทุกท่าน